สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเซียทาโร่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อทำไมนะคะเขาถึงเงียบหายไปนะคะทำไมเขาถึงคุยกับเราน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ เรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ในครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำไมนะคะเขาถึงเงียบหายไปนะคะทำไมเขาถึงคุยกับเราน้อยลงนะคะ Two of Cups นะคะสำหรับไพ่กองที่ 1 จริงๆ คุณสองคนเป็นคนที่รักกันนะคะ คุณก็รักเขาแล้วก็เขาก็รักคุณนะคะ ในเมื่อ มันมีความรักอยู่ในนี้ ในเมื่อรักกันแต่ทำไมถึงได้นิ่งเงียบหายไปล่ะนะคะ Five of Pentacles ทำไมถึงเศร้านะคะทำไมถึงเสียใจล่ะคะตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะNine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Swords คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณไปบอกเลิกเขาหรือเปล่านะคะ คุณไปตัดสัมพันธ์นะคะ คุณไปพูดอะไรทำให้เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจนะคะ เขาเสียใจหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ Six of Cups นะคะ คุณสองคนอาจจะ เป็นคู่รักต่างวัยนะคะ อายุของเขาอาจจะน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือคุณอาจจะคบอยู่กับคนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ ที่ย้อนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ Judgment Six of Pentacles ทำไมเขาถึงนิ่งเงียบหายไปนะคะ แม่หมอมองว่านะคะ ที่เขานิ่งเงียบหายไปนะคะ ที่เขาไม่ค่อยคุยกับคุณ ที่เขาคุยกับคุณน้อยลงในช่วงนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณ ไปพูดอะไรให้เขารู้สึกไม่ดี ให้เขารู้สึก ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ หรือคุณอาจจะไปบอกเลิกเขา ไปบอก ตัดความสัมพันธ์ เขาอะไรประมาณนี้ คือมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเฟล เขาน้อยใจนะคะ ในตอนนี้นะคะ ที่เขาต้องนิ่ง ที่เขาต้องเงียบ เพราะว่าเขารู้สึกแบบ งอนนะคะ เขางอน เขาน้อยใจนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แค่งอนคุณเฉยๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เพราะว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไป พูดนะคะ คุณใช้คำพูดที่ทิ่มแทงใจเขานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1จริงๆคุณสองคนเป็นคนรักกันเป็นคู่รักกันเป็นคู่ที่คบกันแล้ว ให้ความสุขซึ่งกันและกันนะคะ เขาก็เป็นคนที่ดูแลคุณ take care คุณได้ดีพอสมควรแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอาจจะเนิบๆช้าๆนะคะ slow motion ไปสักนิดหนึ่งด้วยความที่คุณอาจจะแบบ มองหาความชัดเจนมองหาอนาคตนะคะแต่เหมือนความสัมพันธ์มันพัฒนาไปแบบ ค่อนข้างที่จะช้านะคะคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคมันไม่ทันใจคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1แต่เขาเป็นคนที่รักคุณนะคะแต่ว่าเขา อาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะคือคนคนนี้ของคุณน่ะ เขาต้องการความมั่นคงในชีวิตก่อนเขาถึงจะโฟกัสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เขาจะขอคบกับคุณไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็สร้างอนาคตของเขาไปเรื่อยๆคือเขายังไม่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่า ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังในเวลานี้แต่ว่าถามว่าเขารักคุณไหมแม่หมอมองว่าเขาอะรักคุณแต่ว่าเขาอาจจะแบบอาจจะไม่ทันใจคุณตรงที่ว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจคุณอาจจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าคือคุณก็ยังมองไม่เห็นอะไรนะคะคือแบบในระยะไกลๆคือความสัมพันธ์มันแบบอาจจะยังแบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคือ เป็นคนที่คบกันเป็นคนที่รักกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้ามันไม่พัฒนามันไม่ยอมชัดเจนอะไรนะคะอนาคตก็ยังไม่มีให้กันและกันประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่โอเคนะคะแล้วก็อาจจะแบบ มักจะพูดแบบ เสียดแทง ใจดำเขาแล้วก็มักจะบอกเลิกเขาหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องนิ่งๆเขาต้องเงียบๆหายไปแต่แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้จบนะคะยังไงก็ต้องกลับมาคุยกันมาคบกันอยู่ดีนะคะเพราะว่าคุณสองคนรักกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะไม่มีอะไรมากแค่งอนแค่น้อยใจเท่านั้นเองนะคะถ้าคุณรีบนะคะในความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันอาจจะแบบ มันอาจจะไม่ทันใจคุณ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะคบกันไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มองหาอนาคตไม่ได้ มองหา ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนไม่ได้ในเวลานี้ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ทันใจ มันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เลยทำให้คุณต้องพูดอะไรแรงๆกับเขา แล้วก็ชอบบอกเลิกเขานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ แต่ว่ายังไงความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่จบนะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาคบกันอยู่ดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กัน ทำไมเขาถึงนิ่งเงียบหายไปนะคะ Hangman นะคะ อันนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาตอนนี้น่าจะถูกแขวนเอาไว้แล้วนะคะ มันเหมือนจะต้องมีการนิ่งเงียบนะคะ ใส่กันไม่คุยกันในเวลานี้อยู่ๆก็หายไป หรือบางคนอาจจะมีการแบบ ตัดสินใจบอกเลิกกันในตอนนี้นะคะ ตัดสินใจที่จะจบความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อไปใช้ชีวิต ของใครของมันนะคะ ในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2นะคะ แม่หมอมองว่าคุณ2คนน่ะที่เขานิ่งเงียบหายไปเป็นเพราะว่าคุณ2คนมีการตัดสินใจว่า จะเลิกกันหรือเปล่านะคะ มันก็เลยตอนนี้คืออาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการทบทวนนะคะ ในความสัมพันธ์ อยู่ในช่วงของการคิดนะคะ อยู่ในช่วงของการ พักเบรกความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไม่คุยกันในเวลานี้ แล้วส่วนตัวเขาเองเขาเป็นยังไงนะคะ แม่หมอก็มองว่าเขาไม่ได้รู้สึกโอเค สักเท่าไหร่นะคะ เขาก็รู้สึกว่า คิดมากเหมือนกันนะคะ คิดถึงคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่อง ที่2 แต่เขาก็ เริ่มมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนเขาได้เจอคนใหม่ๆนะคะ มีการพูดคุยกันในเวลานี้นะคะ การที่คุณ2คนนะคะต้องนิ่งเงียบ หายไปเป็นเพราะว่าคุณ2คนได้ตัดสินใจว่าจะเลิกกันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองตอนนี้ก็เหมือนมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีคนที่เขาให้คุยให้คบหาด้วยในตอนนี้ แต่ว่าความสัมพันธ์มันยังเป็นแค่คุยกันเฉยๆนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้อาจจะต้อง นิ่งกันไปก่อน เงียบกันไปก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 ถามว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณไหม แม่หมอมองว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ ใจก็ยังหัวใจเขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ ตัวเขาเองก็ ตัวเขาเองจริงๆแล้วเขาแม่หมอมองว่าเขาอะรักคุณนะคะแต่ว่าเหมือนคุณสองคนน่าจะไปกันไม่ได้นะคะมันก็เลยต้องเบรกความสัมพันธ์กันในตอนนี้นะคะเพื่อ ให้โอกาสซึ่งกันและกันเพื่อไปใช้ชีวิตของใครของมันนะคะ เหมือนตัดสินใจให้ตัวเองมีโอกาสได้มี ตัวเลือกแล้วก็เขาก็เปิดโอกาสให้คุณเป็นฝ่ายได้เลือกด้วยเช่นเดียวกันแต่แม่หมอมองว่า เขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะตอนนี้ก็อาจจะนิ่งๆไปก่อนนะคะแต่ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกกันนะคะก็ อาจจะ ตัวเราเองอาจจะต้องรอเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่หมอมองว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีการติดต่อ สื่อสารเข้ามานะคะเพื่อขอคุยกับคุณนะคะเพราะว่าพลังงานของเขายังตัดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2โอเคสำหรับไพ่กองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3กัน ไพ่กองที่3ทำไมเขาถึงเงียบหายไป Six of Pentacles Three of Pentacles เขามีใคร ใหม่ๆคุยแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะคุณสองคนมีเกณฑ์การเลิกรา มีเกณฑ์การตัดสินใจนะคะ จบ นะคะจบความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมีการ move on นะคะที่เขาต้องเงียบหายไปเป็นเพราะว่าคุณสองคนได้มีการตัดสินใจ ที่ จะจบกันนะคะบางคนอาจจะหย่าร้างด้วยถ้าเกิดคุณแต่งงานแล้วนะคะในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ Ace of Cups และในเวลานี้นะคะตัวเขาเองเหมือนมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาต้องเงียบหายไปเป็นเพราะว่า ตัวเขาเองนะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตถ้าเกิดคุณสองคนยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลิกลากันในตอนนี้นะคะอาจจะแค่ห่างๆถ้าคุณเป็นคนที่แค่ห่างๆกันนะคะแม่หมอมองว่าที่เขาเงียบๆนิ่งๆไปหายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามานะคะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันคือเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกโอเคกับคนคนนี้นะคะ เขาเลยไม่ได้ใส่ใจคุณ แล้วก็ไม่ได้สนใจคุณในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ โอเคตัดสินใจที่จะเลิกกันนะคะ หย่าร้างกันในตอนนี้ ที่เขาเงียบหายไปก็เป็นเพราะว่าคุณสองคนได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเขาก็มีคนใหม่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะในตอนนี้นะกับคนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆของเขาในตอนนี้คือแบบมันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าถูกชะตานะคะ แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะคะ คุยกันถูกคอ คือมันเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบ เข้ากันได้มากๆนะคะ คือมันเหมือนเจอคนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เขาเจอคนที่ใช่ เขาเจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาคุยแล้ว คือเขาสองคนคุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วคือมันเป็นพลังงานของความสุขนะคะ มันมีแต่ความสุข อยู่ในนี้สำหรับเขาคนนั้นของคุณนะคะ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ที่เขานิ่งเงียบหายไป เพราะว่าเขาไม่มีคนอื่นแล้วนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ 4 นะคะ ทำไมเขาถึงนิ่งเงียบหายไปนะคะ Six of Wands เขาเหนื่อยนะคะเนี่ย เขาเหนื่อย เขาอยากพักนะคะ เขาอยาก คือความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเป็นอะไรที่น่าจะคบกัน มานานแล้ว แล้วก็มันเหมือนคุณสองคนน่ะ เข้ากันไม่ค่อยได้ คือเหมือน คบกันแล้วมันรู้สึกว่ามองเห็นแต่ความเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์ ทะเลาะกันบ่อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ Two of Swords ณ ตอนนี้คือเหมือนเขาต้องการ เวลาให้กับตัวเองนะคะ อยากตัดสินใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนใจนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ Five of Swords เขาอยากหนีปัญหานะคะ ในตอนนี้คือคุณสองคนน่าจะมีปัญหาอะไรกันเยอะแยะมากมาย ในตอนนี้เหมือนเขาอยากจะหนีปัญหา เขาอยากจะหนี สภาวะของการที่มันจะต้อง ทะเลาะกันนะคะ คือแบบ ไม่อยากแบบ ปวดหัวอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 อยากอยู่คนเดียวในตอนนี้นะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากหายไปจากตรงนี้ชั่วคราวนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่4นะคะ คุณสองคนมีปัญหาเรื่องเงินกันหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินนะคะ ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้คือเขาอยากจะแบบ อยากหนีปัญหาออกไปอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ แต่คุณ เป็นคนที่เขารักนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น คุณเป็นคนที่เขารัก แล้วก็เป็นคนที่เขาคิดถึงนะคะ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเงียบๆนิ่งๆไป แต่ว่าในใจของเขาแล้วเนี่ย เขาก็ยังคงคิดถึงคุณเสมอนั่นแหละค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ในช่วงนี้คือเขาอาจจะอยากแบบ อยากจะอยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียวนะคะ คือแบบไม่อยากเอาอะไร มาใส่ หัวสมองเขาให้มันรู้สึกตึงเครียดไปมากกว่านี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ยังไงคุณสองคนก็ยังไม่จบความรักความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์มันก็ยังจะ ต้องไปต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะไม่ได้เลิกกันในตอนนี้เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่า เขา อยากหนีปัญหาแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของเขาก็ยังมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกรัก แล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ ที่นิ่งเงียบหายไปก็เป็นเพราะว่าอยากพักเบรกนั่นเอง อยากหนีปัญหาที่คุณสองคนอาจจะมีประเด็น มีปัญหากันมาเรื่อยๆ มีปัญหากันมาตลอด ทะเลาะกันเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะแบบ อยากจะพักบ้างนะคะ ไม่อยากจะแบบ คือคุยกันแล้วมันก็มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่อยากจะคุยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4 โอเค ยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ